โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาเปิดกาชานะครับ รูบี้ผมก็โอ้โห เสียดายนะครับ ขาดอีก ยี่สิบ รูบี้เองนะ มันจะมีประมาณ หกร้อย นะ สุ่มได้สองครั้งนะครับ อ่า ก็มีตั๋วกาชาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ใบนะครับ ที่จริงเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าใบนะ เพราะว่าผมเนี่ยทำการแอบเปิดแสงมืด อ่า บ้างครับ แต่มันไม่ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนแสงหรือว่าเจมม่วงนะมันไม่ออกเลยครับทุกคน โอ้โห เป็นไรไม่รู้นะ จริงๆก็มีอยู่เยอะอยู่นะครับ ผมก็ โอ้ย เปิดไปอยู่ประมาณ สามสิบ ใบ สี่สิบ ใบ ห้าสิบ ใบได้ครับทุกคน เปิดทุกวันนะ วันละประมาณสัก ห้า ใบ สิบ ใบครับทุกคน ก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ใบนะครับ เราก็จะไปตามล่าหาคู่เทพนะครับ คู่เทพก็คือเต่าเลนกับโยนะครับ โยก็จะเป็นสายพลังตัวชนใกล้นะครับ เต่าเลนก็จะเป็นความว่องไวนะครับ ก็ อ่า เป็นตัว ตัวที่ยืนไกลนะครับ ไปดูระยะยืนของเต่าเลนนะครับ อ่า สองร้อยแปดสิบ โอ้โห น่าจะประมาณสัก สามร้อย กว่าเนาะ จะโอเคเลยนะครับผม อ่า ก็ได้นะครับ ก็ได้หมดนะครับ ส่วนใหญ่อยาก อยากได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ เพราะว่าธาตุน้ำผมมีเยอะแล้วนะ อยากจะได้ อ่า โยนะ ทั้งที่ที่ให้มาสองตัวเลยก็โอเคนะครับ เราไปจะไปทำการสุ่มสอง สองรอบแรก แล้วก็สุ่มครั้งที่สามครับทุกคน ปาฏิหาริย์นะครับ สำหรับช่องเรานะ ช่วยชีวิตเรามาได้หลายครั้งแล้วนะว่าครั้งเนี่ยเราจะโดนรถขนเกลือเนี่ยมาคว่ำหน้าบ้านอีกหรือเปล่านะครับ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย มูลชั้นต่ำ อ่ะ ชั้นต้นครับทุกคน อ่า ไม่เป็นไรนะ เอาไปกันต่อนะครับ เรายังมีตั๋วกาชาอีก อู้ เยอะครับ เปิดได้อีกหลายสิบรอบเลยนะครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เต่าเลนกับโยต้องมาแล้วล่ะครับ จังหวะนี้ จะมาหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมแบบเจ็ดดาวมารัวๆเลยเนี่ย คือใจไม่ค่อยดีเลย <laughs> โอเคก็ต่อครับผม กด นี่ไง โอ้โห เจ็ดดาวอัลต้าเริ่มมาแล้วครับผม แปดดาวยังไม่มาเลยนะ เฮ้ย จะไม่มาเลยจริงๆ เดี๋ยวผมเคยแบบตั๋วกาชาเยอะอย่างนี้นะครับ แต่เคยสุ่มไม่ได้ก็เยอะอยู่นะครับผม ก็ อืม รอบนี้จะ โอ้ย ผมว่าต้อง ต้องรีตู้แล้วแหละ ออกเข้าใหม่ครับทุกคน <laughs> มันเกินไปมุ้ย โอ้โห กด อูแดน ไม่นะ ไปกันต่อครับ ไม่ยกเลิกอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าตั๋วกาชาเรามีเยอะนะครับ ก็ตามนั้นครับทุกคน จะมาหรือเปล่าโย โอ้โห ยังไม่ได้แปดดาวเลยนะครับ แปดดาวยังไม่ออกเลย หรือว่าตู้มันจะสุ่มให้เจ็ดดาวจริงๆแล้วเนี่ย แปดดาวมาก็เป็นโคลาโบก็ได้นะ ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ว่าไม่ ไม่เป็นคู่เทพก็ได้นะ เอากบนะครับ โอ้โห มาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดน ลีนะครับ ไม่ดี <laughs> ขออภัยครับ ดีนะครับ ไม่เป็นลีอานักบัลเล่มานะครับ โอ้โห ตัวนี้มานี่คือผมไม่ค่อยมีกำลังใจในการสุ่มเลยนะ เอาละครับแปดดาวเริ่มมาแล้วนะจะเป็นทหารยามไม้ครับผม ก็เป็นขาประจำของเรานั่นเอง พวกเนี่ยครับทุกคนใช้งานไม่ได้นะ มาแล้วก็ย่อยทิ้งอย่างเดียวนะครับ จะออกหรือเปล่า โหบาวหัวขโมยครับ อืม จะไม่มาเลยจริงๆหรอเนี่ย จ่าเก็บกักตัวกระชากไว้ตั้งนานนะครับเนี่ย คือมันจะไม่ออกเลยจริงๆหรอ ถ้าตัวกระชา ถ้าตัวกระชานะครับ เปิดได้ ตัวละครเรนเจอร์ก่อนนะครับผม เราก็จะทำการนำรูบี้ของเราเนี่ยไปเปิดเกียร์นะครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของ ไอ ดี เรานะครับ เพราะว่า ไอ ดี เราเนี่ยก็ต้องการเกียร์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกียร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีค่าหลบ skill ใช้ skill แล้วก็ลดแร่นะครับเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นพื้นฐานของทีมเรานะครับ แต่รอบนี้เป็นเกียร์ช่องตกแต่งนะครับ โอ้โห มาทั้งเจ็ดดาวทั้งแปดดาวเลยครับ ทหารยามไม้นะ อ่ะ ยกเลิกสักหลายๆครั้งตั้งหน่อยละกัน เผื่อ อ่า ตัวดีๆเจ๋งๆจะออกมานะครับ เผื่อโยอ่ะเนี่ย ตอนมันกำลังแบบฟันดาบนะครับ ต้องมาแน่ นี่คือไม่ใช่เป็นอะไรนะครับ ผมแค่ สุ่มไปเล่นๆนะครับ จะมาให้ โอ้โห อาริชาวล็อก อ่ะ ไม่ใช่อาริชาวล็อก เป็นอาริขาล็อกนะครับ เรียกผิดมาตั้งนานนะ ไปกันต่อ มาแล้วครับผม โอ้ย ออกจนได้สำหรับอาซาคุระโย อืม มาละโยมาแล้วนะผม อ่า เดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดกันนะครับ ก็คือเราก็จะยัดโกบให้นะ โอ้ วันนี้ไม่ได้ไม่ใช่วันตีบวกครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราได้ตัว เราได้ตัวใหม่มา แล้วก็แบบมีตัวที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ที่ไม่ได้ใช้ เราก็สามารถเอามาอัปเกรด หรือว่าเอามายัดได้นะครับ เนี่ยตัว ดี อาร์ เนี่ย เป็นตัว พี ร้อยนะครับทุกคน นี่เห็นไหมร้อยสี่สิบแล้ว เวลร้อยสี่สิบนะ เป็นตัวชน ไอ ดี ผมแน่นอนครับผม สำหรับตัว อาซาคุระโยนะครับ เพราะว่าอ่าทีมผมมีนะ มีฮิกุราชิโทวะแล้วนะ แล้วก็มีอดัม อดัมก็ไม่ใช่ตัวชนนะครับ แต่ก็ตัวชนก็จะมีนี่ไงครับ อาซาคุระนะ ผมก็น่าจะเอา ตัวอะไรออกดี เหตุพิษไหมอ่า น่าจะเอาเหตุพิษออกนะครับ แล้วก็เอาธาตุไฟมาเสริมนะ เพราะว่าอ่า ชินระเนี่ยไม่ใช่เป็นไม่ใช่ร่างอ่า hyper นะ มันก็จะตายง่ายนะครับ มันไม่มีตายเกิดนะ ต้องเป็นร่าง hyper นะ เพราะถ้ายังไม่ max นะ ผมก็หาเกียร์ค่อนข้างจะลำบากนะครับผม อ่าผมหาตัวจุติลำบากครับ ผมขี้เกียจทำ max นะ ตัวที่จะ max เท่านั้นก็คือตัวที่ ใช้ความสามารถจริงๆครับ หรือว่าตัวที่ ใช้ทักษะจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมอย่างแสงมืดนะผมก็ทำ max นะครับ เออทำเป็น hyper นะ เพราะว่าอ่าเนี่ยใช้ skill หรือทักษะของ ของมันนะครับ นี่อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นใช้แค่เวลร้อยสี่สิบมันก็จะเป็นใช้แค่ skill แรกนะครับ skill สองมันจะไม่ใช้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสุ่มเนี่ยก็ขอให้โชคดีนะครับผมสำหรับผมวันนี้นะ ก็ได้โยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าตัวนะครับ ก็ตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าตัวนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มเอา หวังเอาตัวนี้อีกสักตัวนึงนะครับ เต่าเลนนะ เราเปิดอีกสักสามรอบนะครับทุกคน แล้วเราก็จะเก็บ เผื่อแสงมืดเก่าจะมาให้เราเปิดนะ ไม่ว่าจะเป็นอลิติกิตัวรีสกิลอะไรพวกเนี้ย หรือตัวอื่นๆนะครับ มานะ ผมก็อยากจะ เก็บไว้สุ่มบ้างนะครับ เพราะว่าตัวพวกเนี้ย มันเอามาเสริมทีมค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจสสิก้าแสงนะครับ มันก็มี โอ้โห บัฟอมตะฮิวเลือดนี่คือมันครบเครื่องมากนะครับ อ่ะรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายนะ พอเลยพอเลยเนี่ย อ่ะไปสุ่มตู้ตู้นี้บ้างเผื่อเต่าเลนจะออกนะครับ เนี่ย รอบสุดท้ายเต่าเลนจง โอ้โห ไม่ใช่นะครับ เต่าเลนไม่มาแล้วครับทุกคน ได้แต่โยนะครับ โอเคก็ อ่า วันนี้ได้โยมาตัวหนึ่งนะครับผม ถ้าทุกคนสุ่มนะ ผมก็ อวยพรให้สุ่มได้ตัวดีๆนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ